สวัสดีค่ะ
มาวางเลย
สวัสดีค่ะ ยามเย็น
วางเลย
ยามแรง ยามฝนตกนะคะ FC ตอนนี้บรรยากาศดีมากเลย
อันนี้เอาไปวาง เอาไปทิมใช้ละไอ้นั่นนะ ไม่ไปหรอ
ฮะ
เอาไปทิมใช้ละยาก
ยานี่เลยบอก
ไปอยากจะไปจะได้เอาอันนี้
วันนี้ก็ใส่โทนแดงกันหมดย่าจะไม่ใส่โทนนี้ นะ
ไม่มีแดง ค่อยไม่มีแดง
เดี๋ยวก็ได้แดงแล้วย่าเอ้ยย่าได้แดงนี่แขนยาวเลยนะเนี่ย
เดี๋ยวสิ้นเดือนแล้วก็ได้แล้ว
ป้าอ้วนจัดให้ ใช่ไหม
เห็น
คนละสองตัวใช่ไหม
ใช่ ใช่
มีอะไรอีก อายาชิ
อืม
มีอะไรอีก ต้องถามป้าแต่บ้านด้วยป้าแต่บ้าน
ตามป้าที่บ้านด้วยค่อยบ่ได้ อยู่ค่อยอยู่กกอกตอนนั้นน่ะค่อยมา
ป้าแต่บ้านประกาศแล้ว
ประกาศว่ายังไง
ป้าอ้วนจัดให้
บอก
จ้า
ไปดึงหมดเลย
เอาออกไปก่อน
ก็เลยออก
หมด
มันไม่ออก
มาแล้ว
หมด
ยากเยอะ
หมด หมด มันแน่
นั่นแมนบอกคือมัน
ไป
โอ้
หาบอกว่า
ไปอยู่ที่เลย
ยมันบ่แม่นธรรมดาเลยย่า
ไปอยู่ว่อง
เชียง
ชิเอ้ย
ใด
อยู่ที่เลย บอก
เอาไปปลูก
หัวใจ ไปปลูกอยู่กับหัวใจ
พูดตามกันดิ บอ
โอ้
ไม่ได้รู้เรื่องไหมพูดนี้อะไรกัน
ข่าวดีอะไรบอกหน่อยบอกหน่อย
เอากับบ้านมันเขาเล่นในกันใน TikTok ไง
อยากรู้ข่าวดี
อืม
โอ้ข่าวดีก็จิกเราบอกในติ๊กเราบอกในเราไง โอ้ยค่อยเสียงแหบว่ะ
แม่ดาลืมอีกแล้ว
เรื่องอะไร
เอาก็ป้าอ้วนจะให้อะไร
เสื้อ
นอกจากเสื้อแล้วอะไรอีก
ไม่รู้ว่าอะไรอีก
น้ำจิ้มคนละถ้วย
น้ำจิ้ม คนละถ้วย
นะ
น้ำจิ้มคนละถ้วย
มาทำไม
นะ อ่ะนั่งภาค
เออซอยกันซอยกันพี่น้องเอ้ย มาซอยมาได้เลยพี่น้องเอ้ย
เวลาเอาไปกินไป
ยาลากอยู่ตรงไหนอะ
เอาไปกินไป
ลากมันอยู่ตรงไหน
โอ้
เขาบอกว่าให้เอาไปยัดเข้าหัน
เอาไปยัดไป
ทางไหน เดี๋ยวไป
ว่า
พี่น้องเอ้ย พี่น้องเอ้ย พี่น้องเอ้ย
มันแบบลึกอีหลำมันแบบ
ออกไม่ออก
จะออกไม่ออก จะออกไม่ออกออกออก จะออกไม่ออก ออก เอ้ย โอ้สุดนั่นละ
สำหรับคลิปนี้ขอบคุณ FC ท่านมากค่ะ
ใส่ตีนงัด
ร่วมแรงร่วมใจเอาออกนะคะ ทีนี้สวัสดี
ไม่ออก ออกแล้ว เป็นจังไหนล่ะ จังไหน
อืม
ออกหรือไม่ออก
จะออกไม่ออก จะเอาอันนี้ออก เอาหญ้า
ย่านี่ไปจ้างเตา
เอาหญ้าออก
เอาหญ้าออก
เอาหญ้าออก รัฐบาลไม่ใส่ถุงมือมันบาดมือเด้อ
ใส่ถุงมือนี่เราไม่ได้เอามา
ก็บอกให้ไปเอาในรถ
อันนั้นไม่เอา
นั่นไงในตะแกรง
แกงก็ด้วยเหรอ
รถไฟฟ้าน่ะมีอยู่ข้างหน้าน่ะ
เจ็ดเลย
มันจะเป็นสีน้ำตาลเก่าๆนะเอามาใช้ก่อนไหมต้องคอยใช้จน
เฮ้ยยะ
ไม่งั้นเดี๋ยวมันบาดมือเจ้า
เออ
มรดกเยอะเนอะในนั้นน่ะ <laughs> มรดกเยอะ มรดกเดิน <laughs> เยอะนะในนั้น
ข้าวถือไว้เยอะแยะ
มรดกเยอะในรถ มีทั้งเสบียงมีทั้ง
เดี๋ยวไปตลาดนะต้องไปหาซื้อมาไว้
มันต้องใช้ไง
เคยก็มีแต่เคยชักแล้วค่อยเอาออกของย่างนะต้องใส่กระเป๋าไว้ตลอดอะตรงนี้
เมื่อกี้ลุงถาม บอกเลย เขาบอกว่า คน แม่ คน ที่เราเองก็มาทำไมวันนี้ เขาก็เห็นเป็นทำไมตบมือ ไว้แต่ก่อนไว้ต้นไม้
ลืมแล้วมั้ง
วางไว้หันหลังแล้วคนละ
พี่แอน จุดมันยาก
ต้นไม้
ตัดนี้เลยนี่ ตัดนี้เลยเป็นก้อนเลย ป้าบอกว่าไม่ต้องเกรงใจหรอกมะลิ เอาออกได้เลย
ดอกมะลิได้ทำนี้ล่ะ
เนี่ย
อ้าว
อะไร ฮะ โอ้ย ใจหมดเลยเจ้านี่
โอ้สวยจังเลย
อะไรสวย
โอ้สวย
เราสวย
อะไรสวยเธอ
ดอกโม่
ไอ้ปุ๊
แล้วว่าอะไรอะไร
ไอ้ปุ๊ ไอ้ปุ๊
ว่าอะไรอะไรอะไร
สวยก็อุตส่าห์ดีใจว่าเขา
อะไรมันจะเกิดขึ้นหรือเปล่าวะเนี่ยอยู่ๆก็
ฉันว่าฉันนึกว่าแต่คู่สีเขาสวยที่ไหนได้ดอกโมก
อุตส่าห์ยิ้มจน
เกอร์เลย
โอ้ย
เก้อเลย สวยสวย
โอ้
อ่ะลุยเข้าไปพี่น้องลุยเข้าไป
ไปแต่บ้าน ไปแต่บ้านแข่งจนตก
กระทืบกระทืบไม่ออก้โดนกระทืบ
โอ
ปาดา
ฮะ
ทำจนตก
งัดงัด
งัด
งัดตั้งนานมึงได้หน่อ
งัด
ทำงัดทำงัด
เดียว งัดตั้งนานได้หน่อเดียวไม่ได้
เอาปุ๊นี่ โอ้ย น้องเอ้ย โมเมนต์ของหวานนั่น
อย่า อย่ามาตะกี้ก่อนเดี๋ยวเรื่องไม่ใจตรงนี้มันหมด
เอ๊ะ
เอาตรงนี้กันก่อนอย่าพึ่งเลยไปนะพี่น้องเด้อให้ขวัญใจกันก่อนอยู่รุมๆกันก่อนดิ
ค่อยจะเอาหญ้านี่ออก หญ้านี่นะมันไม่ได้อันนั้นหญ้า โอ้มันมีออกเลยเฮ้ย
มาปะดามาตะเล่
เออ
คู่สีฉันมาตะเล่
เดี๋ยวมันไม่ออกเลย
โอ้โหเธอห่างๆแล้วนะมีคนอื่นมาแล้วเธอห่างเลยนะ
มันไม่ออกเลยนี่ เอาหญ้านี้ออกก่อนนะหญ้านี้นะมั้
เอ ยเธอนี่
นลุกลามแล้ว
มาอยู่ใกล้ๆหน่อยเนี่ย
มันไม่ออกเลยเฮ้ย โอ้ยมันแน่นปะนั่นหญ้า
จะออก จะออกไหม
ย่าจะออกไม่ออกย่าจะออกไม่ออกออกเลยเลย
มันไม่ออกเลยนี่ มันไม่ออกเลยดิเออ โอ้ มันแน่นมันหนาหญ้าอะไรทำไมขนาดนี้
ย่า
หญ้าทำไมแข็งแรงจัง
อ่ะ
หญ้าทำไมแข็งแรงจัง
ย่าทำไมเหนียวจัง
โอ้ย โอ้จนมะลิตายหมดเลยนี่ ไปก็ยังมาปลูกกันหญ้านี่นะ เอาไปปลูกกันน้ำเจาะ ไอ้ แน่นหนากระดักกระดอก
ผู้ใดก็จะเอามาปลูก
อ่ะ โอ้โหแม่ตัว
ยกใบลาน
มันไม่ขึ้นเลยนะ
เขาเรียกอะไร หญ้าลำ
นี่พี่น้อง
ฮะ นึกยันต้นแตกแล้วบอกเลยนี่
ฉันตดมา2-3 รอบเลย ฉันวันนี้ฉันกินอะไรไม่รู้ตดทั้งวัน สวัสดีค่ะ
จ้าสวัสดีค่ะ โอ้ยพี่น้องเอ้ยบอก
ลกหญ้า
จบจ้ะ
โอ้ไทยไทยพ่อ
เมนค่ะ
ลุงบ่อยู่
อยู่ค่ะนั่น
เฮ็ดอันนั้นอยู่นะ เออ
อันผมว่านเนี่ยผมบ่ได้แว่นตามาเพิ่น
ผัดไทยจะออก
ประกันชีวิตมันเป็น ผมบอกไง
ไปนั่งหยอดต้นดอกไม้กับป้าดานะ ฉันนั่งแล้ว มันพอดีกินอิ่มแล้วก็ไปทำไง
จำบึดเอาบึดจำบึด
ป้าดาแหละลุยเกือบมาถึงนี่ป้าดาก็สวย
เป็นยังไงย่าสู้ไหวไหมย่า
เป็นนั่น
เพราะป้าดาแกผอมไงแกนั่งแกไม่ติดตรงนี้ไงแล้วติดตรงนี้มันดันอาหารขึ้นไงแล้วมันก็จะออกไง
สู้อยู่แล้ว มาซอยนี้ซอยนี้ ซอยนี้
อย่างดีที่มีป้าดาช่วยมาถึง
จับรัดก่อน ต้องรัดกันฝั่งโน้นใช่ไหม
จะเสร็จ
บ่ได้แว่นตามา
มาเด้อมารักกันตรงนี้เด้อ พี่น้องเอ้ย
โอ้ย
เอ้ยหมูเราไปไหนเนาะ
เอ้ย
โอ้ยหมูเราไป
เอาเกาะนี้ไม่ได้
ออกจากกอนี้ไม่ได้ใช่ไหม ยอมแพ้ไปลงคลิปก่อน
ลูกให้ประกันให้รถค่อยพ่อแต่ว่ายอมรับให้คน มาทางกัน ผมมาแต่อันบึงกาฬเลยแวะมา
ฝากเป็นกำลังใจให้นะที่กดไลค์ด้วยกดไลค์ มาหาลุงบ่คะ
ครับ
มาจากที่เลอเนาะ
ที่จริงอยู่วานอน
โอ้ อยู่ว่านอนแต่
เลยแวะมาเพิ่น
อ๋ออันนั้นเพิ่นอยู่หันไปเฮ็ดงานในประมง
เพิ่นผมรอคือเพิ่นโอกาสหน้า
อ๋อ ก็ประมาณนี้ค่ะ
ประมาณไหน
สวัสดีค่ะประมาณนี้ละค่ะดูให้
โอ้โห
สัก5 นาทีนะคะขึ้นนะคะ5 นาทีขึ้นนะคะฝากสินค้าของ TP กันแดดด้วยนะคะครีมกันแดด TP นะคะฝากด้วย
โอ้โหวันนี้รู้สึกว่าป่าไม้ก็เขียวเสื้อทุกคนแดงหมดทุกคนเลย สวยมาก
รออีกสิ้นเดือนเดี๋ยวย่าก็จะมาแดงให้ดู
ทำไมต้องรอสิ้นเดือนย่า
รอเสื้อองค์ปู่ปาริจิต
แขนยาวใช่ไหม
แขนยาว
อืม นี่นะคะสิ
แขนยาวมาเมื่อไหร่ก็จะมีใส่ทุกวันแล้วย่า
นี่นะคะป่าโมก
จะแดงให้ดู
สวยมากเลยนะคะสิ
เอาเลยยาวๆไปเลยเลย
โอ้ลงมาแล้วลงมาแล้ว
เบิ่งให้คอยเด้อ
โอ้ โหเย็นสดชื่นเย็นสดชื่น
คอยยาวๆไปเด้อเฮ้ย
หรือว่าลมฝน หรือว่าลมร้อน
สวยมากเลย
งงกับฤดู
คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะสวัสดีค่ะ
ทุกคนขอภาพรวมหน่อยนะ มา ยาชิ
เดี๋ยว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 
มาเร็ว
อันนี้ก่อน
มาก่อน เร็วอามาไปแต่บ้านปุ๊มา
เอาจะขึ้นไลน์แล้วบ่นี้
ไม่ใช่ขึ้นไหลเอาภาพไปให้ FC เห็นว่ามีใครบ้าง
อ๋อเดี๋ยว
คลิปแรกเราก็งั้นแหละคลิปแรกเราก็มี
มันจะร้องนะ
อันนี้คลิปที่สองเอามาเร็วอาป้าดามาแล้วอันเสือมาปุ๊
เดี๋ยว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 
ไม่ใช่
เดี๋ยวนะ
เอามาก่อนอย่าเพิ่งเร็ว
นะ
เราจะได้เห็นทุกคนว่าใครอยู่ในเฟรม
เอาสองคนนะ
เอา
เอาเลยเอาแบบนั้นแหละเอาแบบนั้นแหละ
หนึ่งในบ้านหนึ่งสองสามเย้ โอเค
เอาทางนี้ไม่เห็นเลย
นี่ไง อันนี้คือที่เรา ถางหญ้าออกมาเป็นก้อนๆนะฮะเดี๋ยวเราจะ นำไปปลูกต่อ
ถางเอาหญ้าเป็นก้อนๆ
เป็นก้อนๆบ่
เราจะไปปลูกต่อ อยากขึ้นนี่นักก็จะให้ขึ้นเต็มที่เลยทีนี้ถ้าไม่ขึ้นเจอกันแน่
ถ้าไม่ขึ้นเจอกันแน่